ละครสั้นเรื่อง เมื่อเพื่อนเกิดการบูลลี่กัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เย่เย่นี่คอปเตอร์เรามาถึงแล้วนะ นี่โรงเรียน ว้าว โรงเรียนของพวกเรานี่มันช่างน่าเรียนเหลือเกิน โรงเรียน โรงเรียนอะไรเนี่ย อ่านชื่อหน่อยดิ โรงเรียนบ้านสีแดงขาว แหมชื่อนี่ธรรมดาจังเลย แต่เรียนนี่อาจจะไม่ธรรมดาก็ได้วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเดี๋ยวรถชนเราตายนะ ว้าว เธอที่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ดูนี่ เฮ้ยแกวันนี้อิ่มแน่นอนเลยว่ะ ว้าวแก น่ากินมาก เฮ้ย โรงอาหาร ว้าวดูบันไดนะสิ อ้าว โมเดลกับคอปเตอร์มาแล้วจ้า โมเดลคอปเตอร์เร็วๆหน่อยนะจ้าเขาจะเคารพธงชาติกันแล้ว ไปเก็บกระเป๋าตรง ตรงนู้นเลยจ้ะที่มันแบบว่าเป็นข้างบนแล้วก็แบบว่าผ่านสะพานตรงไอเนี้ยผ่านตรงนั้นไปอ่ะ โอเคค่ะ คอปเตอร์ที่นี่ดูแบบว่าสวยดีนะ จะว่าไปอ่ะ ก็จริงอ่ะนะ ว้ายว้ายติด คอปเตอร์แกขึ้นมาได้ปะ แน่นอนฉันตก อ้าว คอปเตอร์แกตกเหรอ นี่จับมือกันเปล่า แก คอปเตอร์ไหนแกบอกแกตกไง ก็ฉันไม่รู้อ่ะ นี่ โต๊ะเรียนจองไว้ก่อนเลย เอาตรงนี้ไหมคอปเตอร์ เนี่ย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 หน้าเรียนจะตาย เออได้ว่ะ โอเค จอง ฉันหวังว่าแกจะลงบันไดได้นะ ลงได้อยู่แล้ว ว้าว ที่นี่ หวังว่าฉันจะเรียนดีแน่ๆเลย โมเดลพื้นเขียวกระจีมากเลยอ่ะ ฉันอยากเรียนที่นี่บ่อยๆ ก็จะเรียนที่นี่ตลอดกาลไงจ๊ะคอปเตอร์ แต่ว่าถ้าเรียนจบแล้วอาจจะไม่ได้มาที่นี่ตลอดกาลก็ได้นะ ไม่เอาเฮ้ย โมเดลมันจะเคารพธงชาติแล้วเร็วๆ โอเค อ๋อ มาแล้วเหรอจ๊ะ คอปเตอร์ แกไปยืนนู่นเลย แกไม่ต้องมาตามฉัน สวัสดี เออ สวัสดี วู้ นี่ เหลือที่ว่างให้ฉันเยอะเลยนะ แล้วทำไมอ่ะ อุ๊ย ได้เวลาเคารพธงชาติแล้ว ใครจะเป็นคนที่มาคอยดึงเสาธงล่ะจ๊ะ โมเดลเธอไปสิ เนี่ยผู้ชายไปแล้วอะ โอเคก็ได้ หนูไปแทนก็ได้ค่ะ โอเค เอส นายเป็นใครอ่ะ ทำไมหน้าตาไม่คุ้นจัง เราเป็นนักเรียนใหม่น่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวเคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง แถวตรงยังคะนักเรียน แถวตรงแล้วค่ะ โอ้ยแกอย่ามาเบียดเด้ ก็แกต่างหากละเบียด เนี่ยสองคนนั้นน่ะ หยุดได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่ามันตรงไหนได้ก็เอาตรงนั้นไป ก็ได้ครับ ประเทศไทยรวมเรือชาติไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงคี สละเลือดทุกยาพิชาพลี ให้เราประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ทั้งหมดสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ นักเรียนคะอย่ายานะคะ มันไม่ดี เคครับ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ไปเถอะ ฉันคิดว่าเราดึง ฉันคิดว่าเราดึงเสาธงตั้งแต่ตอนที่สวดมนต์แล้วแหละ จริงๆมันต้องดึงแค่ตอนเคารพธงชาติ มาเร็ว เข้าแถว ไม่ต้องแล้วค่ะนักเรียน เข้าห้อง ฮะ เข้าเร็วจัง มาเลยค่ะ เอ่อ คุณ คุณครูเหมียวคะหลบหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ เชิญดัด โอ๊ย ผมเริ่มจะไม่เป็นมิตรแล้วนะครับ เออ ขอโทษค่ะ <laughs> เฮ้ยนี่มันผอนะ ฉันไม่รู้ตัวเลย มาค่ะนักเรียน เร็วๆค่ะ เฮ้ยแกอะผลักเด้อ แกต่างหากแล้วที่ผลัก เด็กๆตามมากันครบเลย <laughs> วิจะเดินเลยอยู่แล้วเนี่ย เดินเพลินแล้วเรา มาค่ะนักเรียนเราต้องเข้าห้องเรียนนะคะว้ายชนฮ่า ใครขำคะไม่งั้นกูตีนะคะ ขอโทษครับผมขำเอง ดีแล้วจ้าที่สารภาพโอ้ย คุณครูนี่เพลินจังเลยนะเวลาเดิน นี่อย่างนี้ก็จะไปภาพอันสวยงาม นักเรียนคะเอิ่มเลิกแถวก่อนได้ไหมคะเลิกยังไงวะเนี่ยมันอยู่ไกลขนาดนั้นเอิ่มนักเรียนทั้งหมดเอิ่มหยุดก่อนได้ไหมคะ เอิ่มนักเรียนถ้าจะเลิกจริงๆมันต้องแบบว่ารวมตัวกันไม่ใช่หรอโอ้ยเด็กชายคอปเตอร์เดี๋ยวครูค่อยไปส่งนะคะ โอ้ยนักเรียนทุกคนติด ครูต้องพาทุกคนขึ้นมาทีละคน เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะแต่เพื่อดันหนูเองมันเจ็บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เร็วขึ้นเยอะเลย โอ้ยเมื่อกี้นักเรียนทีโพสละโอ้นี่ไงทีโพสนี่ไงทีโพสเอ้ยคุณครูเป็นนักเรียนเหรอครับ ไม่ได้เป็นนักเรียนค่ะ เดี๋ยวคุณครูต้องไปหาเด็กชายคอปเตอร์ก่อนเพราะว่าเด็กชายคอปเตอร์ไม่ได้ขึ้นมาด้วย คุณครูตอนที่หนูมา เขาก็ติดแล้วก็จมลงไปข้างล่างเลยค่ะน่าสงสารจัง เดี๋ยวครูทำบันไดใหม่ให้นะจ๊ะ โอ้ยคุณครูอันนี้หวังดีหรือว่า ไม่ได้หวังดีนะครับ เอิ่ม <coughs> ขอโทษจ้ะ มา คนนี้ตัวอย่างผอมเลยเบาจัง โอ้ยคนนี้กินเยอะแน่ๆเลยตัวโคตรหนักเนี่ย อืมคนนี้ถักเปียสวยจังกูขามันไม่ใช่เปียค่ะ เอา โมเดล แล้วก็คอปเตอร์คอปเตอร์จากครูมาแล้วจ้า ว่าเปลี่ยนจากเดินเป็นวิ่งดิเอ้ยเปลี่ยนจากวิ่งเป็นเดินดีกว่า ไปค่ะคอปเตอร์ ครับ นี่ ไปค่ะวันนี้อยากเรียนวิชาอะไรเอ่ยเอ้ยเอ้ยครู มาค่ะนักเรียนทุกคนนะ ฮ่าโต๊ะไม่พอก็เลยเอาโต๊ะมาให้เพิ่มนักเอานักเรียนคนนี้นั่งโต๊ะครูถ้างั้นให้เด็กหญิงคนนี้เป็นหัวหน้าห้องนะคะน้องชื่ออะไรคะ หนูชื่อว่าเด็กหญิง แพรว โอเคชื่อแพรวนะจ๊ะ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ให้เขียนคัดลายมือนะคะให้คัดได้เอาไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนว้าวหนึ่งร้อยคะแนนหนูจะทำให้ได้ค่ะ โอเคจ้ะดีมากจ้ะเป็นเด็กน่ารักมากครูรักนักเรียนทุกคนเลยจ้ะ คุณครูเขียนโจทย์เสร็จเรียบเสียบทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะไปหาเอิ่มผอ.เหมียวก่อนนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อมาก็จะมีผอ.เหมียวมานำทางให้ไปกินข้าวนะคะ โอเคครับ โอเคค่ะ อืมนักเรียนสมัยน่ารักจังเลยโอ้แต่ฉันไม่น่ารักเลยดูสิเดินก็ชนเสานู่นเสานี่ อืมทีหลังขอให้ผอ.เหมียวลดเสาหน่อยดีกว่า มันเจ็บผอ.เหมียวคะเดี๋ยวขอโทษค่ะที่ปล่อยคุณมามายืนละเมออะไรอยู่ตรงนี้เฮ้ยด่าผอ.หรือเปล่าเนี่ย ไปกันค่ะผอ.เหมียววันนี้เดี๋ยวต้องไปทำกับข้าวให้นักเรียนเตรียมเอาไว้ก่อน โอเค คุณเดินช้าๆหน่อยได้ไหม คุยขาแบบเตี้ยๆอยู่เนี่ย รู้ไหมฉันเป็นใหญ่นะ <laughs> ฉันเหมาะกับเป็นผอ.มากกว่านะคะ อุ๊ย น่ากลัว ไปค่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยทำขนมแบบว่านักเรียนกินเสร็จแล้วจะได้แบบว่ามากินขนมต่อนะคะจะได้อ้วนๆนะคะตัวไว เฮ้ยแกขอลองหน่อยสิ ไม่ได้เราไม่ให้ลอก เฮ้ยแกลองหน่อยว่า นะนะเดี๋ยวเราให้ตังค์นะยี่สิบเลยนะแก อุ้ยอยากได้ว่ะแต่ไม่ได้คุณครูไม่ให้ เอาตังค์มาซื้อเพื่อนนะไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ยอมให้แกลอก เฮ้ยแก แกไม่ตัดผมอะ ดูสิเนี่ยฉันตัดผมอะเรียเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ฉันขี้เกียจตัดน่ะอีกอย่างฉันไม่ได้เออฉันเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนฉันไม่ได้นอนเลยนะ ตอนนี้ฉันว่าถ้าฉันคัดลายมือเสร็จแล้วอะฉันจะนอนหน่อย โมเดลเสร็จยังอะฉันเสร็จแล้วนะเฮ้ยแกเสร็จแล้วเหรอเร็วจัง นี่เธอเธอแล้วขอดูหน่อยได้ไหมอะว่าเธอคัดสวยแค่ไหน ไม่ได้อะแล้วร่างโต๊ะห่างจากเธอขนาดเนี้ย ใครคุยนะโดนจดแน่นอน ไม่กลัวหรอก เฮ้ยแก พรุ่งนี้ แกเอาเกมมาให้ฉันเล่นหน่อยได้ไหม โอ๊ยแกมาให้ฉันเล่นหน่อยได้ไหม ไม่ได้ฉันไม่ให้แกเล่น เอ้าหักหลังเฉยเลย นี่ได้ยินนะเด็กชายก๊อบลินกับเด็กชายแมนจด ทำไมอ่ะเอ้าคุณสาม อุ้ย อืมอุ้ยตาย อุ้ยจดเสร็จแล้ว อุ้ยเดี๋ยวนะ นี่เธอเราขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่าเราปวดฉี่ ได้ไปเลย นี่เธอเราขอเข้าห้องน้ำหน่อยดิไม่ให้ไป จนกว่าแกจะคัดเสร็จ ฉันถึงให้แกไป ว่าแต่เพื่อนที่นี่ก็ใจดีนะ ไปแล้วปวดแล้วเนี่ยจะกั้นไม่ไหวแล้วเนี่ยถ้าฉันฉี่แตกโดนเพื่อนล้อแน่เลย แต่ไม่เป็นไร อ้าว คุณครูเหมียวกับคุณครูทำอะไรเหรอคะ ทำข้าวจ้ะ จะได้แบบว่าเสร็จเสร็จแล้วมากินไงจ๊ะ โอเค นี่บ้านครูเหรอเนี่ย ทำไมมันสวยอย่างนี้ ห้องน้ำเอ้ยเอ้ยนุ่นเทอาบน้ำครู ห้องน้ำสาธารณะ ฉี่แล้วนะ อืม สบายจัง อะไรเนี่ย มีข้างบนอีก เอ้ยมีอีก เอ๊ะ มีข้างบน มีอีก แสดงว่าเป็นห้องคอมแน่ๆเลยเห็นคอม อยากใช้จัง ไปดีกว่า อุ้ยอยากเล่นอันนี้อ่ะ อยากเล่นอันนี้นี้นี้ แล้วก็มีที่นั่งเล่นให้เล่นด้วย เรามาแล้ว อ้าว แกเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก็แค่เขียนโต๊ะแค่นั้นเอง เฮ้ย แกอย่าเขียนโต๊ะ ฉันเขียนชื่อตัวเองลงไป เอาเหรอ ขอโทษ ไม่เป็นไร นี่นายอย่ามาเป่าหูฉันได้ไหม มันเสียงดัง ไม่ไป ฉันไม่ได้เป่านะ แกจะหาว่าที่เป่าหูฉัน ลมหรือเปล่า มันเป่าแก ไอ้สองคนข้างหน้ามันพูดไร้สาระจังเลยน่ารำคาญ โมเดลหวัดดี เอ้าหวัดดีแกชื่ออะไรเนี่ยฮะ เจอกันที่แถวหน้าโรงเรียนเนี่ย ฉันชื่อว่า เอิ่ม ช็อกโกแลต เฮ้ย แกชื่อเหมือนแมวบ้านฉันเลย หรือว่าแกจะเป็นแมวบ้านฉัน บ้า ฉันไม่ได้เป็นแมวบ้านเธอสักกันหน่อย เมื่อได้เวลากินข้าว คุณครูหนูหิวแล้ว หนูอยากกิน มาเลยค่ะนักเรียน เย้ <laughs> ไปนักเรียนทุกคนเดินตามครูเหมียวนะ เฮ้ ก็เดินตามคุณครูด้วย เฮ้ย นักเรียนคนนี้มันมาเหยียบหัวหนู นี่เด็กชายอะไรเนี่ย ผมเชื่อว่าเด็กชายก๊อบลิน เด็กชายก๊อบลิน อยู่นะ ไม่ดีเลย เหยียบหัวเพื่อนอย่างนี้อีกอย่าง ไม่ตัดผมแบบเรียบร้อยมา มันไม่ดีนะ ไปค่ะนักเรียนไปนั่งเลย อ้ำ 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 อร่อย ฮะ วันนี้ข้าวโรงเรียนอร่อยจังเลยอย่างกับบุฟเฟ่นะ มีคนไม่กินสี่คนค่ะ ทำไมไม่กินล่ะจ๊ะ หนูดมก็อิ่มแล้วครับ ฮะ ดมก็อิ่มแล้วเหรอ ครูมันมีผักที่มันมีหนามด้วยอะครูผมไม่ชอบ มันไม่ใช่หนามเจมันคือดอก ฮะ ดอกอะไรนะคะ อู้มีไข่ด้วยอืมอร่อยอร่อย นักเรียนค่ะกินอิ่มแล้วใช่ไหมคะไปเล่นเลยจ้ะเพราะว่าวิชาที่เรากำลังจะเรียนคือมีวิชาเดียวค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นคอม ไปเล่นเลยจ้าผู้ปกครองใครมาก็กลับไปเลยนะจ๊ะใครจะซื้อขนมไปซื้อเลย ว้าวโรงเรียนนี่ดีจริงๆเลย แหมเพื่อนๆชอบมักจะไปก่อนพวกเราเหลือพวกเราสองคนเนี่ย อืมใช่ใช่ นี่โมเดลเราแอบเป็นแฟนกันไหมฮะ เออใช่ว่ะอนาคตยังไงพวกเราก็เป็นแฟนกันอยู่ดีได้ เฮ้ย เฮ้ยเธอเพื่อนตรงนั้นเขาร้องไห้หรือเปล่าวะหน้าดำดำน้ำตาใหญ่ๆอืมก็นั่นน่ะสินะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าวมาใหม่แล้วอ่อนแอจังไม่บอกเพื่อนไม่บอกโมเดลเลยว่ามันเคารพธงชาติเสร็จแล้วอ่ะ ขี้ลืมจังว้ายว้ายว้าย เธออย่าแกล้งเราเลยเราไม่อยากโดนแกล้งอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าว้ายหูทวนลมหูทวนลม ฮ่าฮ่าฮ่า เราไปบอกครูกันไหมไม่อะไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก แต่ว่าเราสงสารเขาอะ ไปบอกครูหน่อยดีกว่าโอเค เฮ้ยโมเดลมีคนตีกันฮึ เอ้ยลิลลี่ต้องเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลิลลี่ เอ่อ ซูซี่ต้องเป็นของฉันฉันไม่ได้ซูซี่ต้องเป็นของฉัน ฉันรักเพื่อนฉันมากกว่าฉันไม่ได้รักเพื่อนของแก ไม่ฉันรักเพื่อนของฉัน ฉันก็ไม่ได้รักเพื่อนของแก อะไรกันเนี่ยแย่งแฟนกันเหรอ น่ากลัวจัง คุณครูคะ คุณครูคะ อ๋อวันนี้เราพรุ่งนี้ไอ้วันนี้เราปล่อยเด็กๆว่างไปก่อนพรุ่งนี้เราค่อยเรียนหนักอะอะไรเหรอจ๊ะ ครูคะมีคนตีกันกับมีเพื่อนบูลลี่กันค่ะฮะ อะไรเนี่ยมาถึงก็ตีกันแล้วเหรอ เขาทำอะไรกัน คนที่ตีกันแย่งแฟนกันค่ะส่วนเพื่อนที่โดนบูลลี่คือเพื่อนที่โดนที่เข้ามาใหม่และโดนบูลลี่ ว่าเขาเขาลบธงชาติแล้วแล้วเขาไม่รู้ตัวก็เลยดึงเสาธงต่อ ไป ไปหยุดเขาหน่อยเร็ว นี่ ฉันต้องไปอยู่ตรงนี้ก่อน นี่ พวกเธอสองสี่คนเนี่ย อยู่ทะเลาะกัน อูค่ะผมจุกก็นั่นแหละหยุดหยุดหยุด หยุดเด็กโตเด็กประมาณนี้ยังจะมีแฟนอีกนะไม่ดีเลย ไป ไปเล่นอย่างอื่นเราขอโทษนะ อืม เนี่ยหนูอะแต่งหน้าแต่งตัวสวยเชีย อย่าไปทำให้เพื่อนเขาอันนี้สิชอบ ไปเล่นกับเพื่อนตรงนั้นไปเนี่ยเพื่อนที่เอ๊ะ นี่ ว่าเธออะ หยุดทำเพื่อนร้องไห้แล้วเนี่ยดูดิร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วเนี่ยหยุด ก็ผมไม่อยากอยู่นี่เข้าหูทวนลม ก็ได้ ไม่ต้องร้องครูขาหนูไปเล่นกับเขาก็ได้ค่ะ ไปเนี่ยไปนั่งเล่นกันไปเนี่ย นั่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยนั่งนั่งนั่ง อืม ได้อะไรกันคะผมว่าผมอยากจะทำกล่องสุ่ม จริงเหรอนายทำมาให้เราได้ไหมได้ เย่เพื่อนๆกลับมาดีหุยคุณครูมีคนจมน้ำฮะ โอ้ยลำบากจังเลยเรา ทำไมชีวิตมันปั่นป่วนขนาดนี้ครูขาหนูดึงเพื่อนไม่ได้ค่ะแขนหนูสั้น โอ้ยครูต้องตัวเปียกไปช่วยเด็กใช่ไหมเนี่ยเอาไงดีอะไม่อยากเปียกอะแต่เด็กเปียกแล้วต้องเปียกด้วย ขึ้นมา โอ้ยแล้วไปเล่นได้ไงเนี่ยเขาอยากจะจับปลาในอ่างแต่ว่ามันสะดุดล้มนี่ทีหลังอย่าไปจับเขาสิปลาอยู่ดีๆเนี่ย ไปเช็ดตัวเลย ดูค่ะดูเกิดตัวหนูเปียกหมดเลย ไปเช็ดตัวในห้องน้ำไป ครูขาหนูขอเปลี่ยนทรงผมใหม่หน่อยได้ไหมคะพอดีว่าผม พอดีว่ามันผมเปียกหน่อยก็เลยมัดอย่างนี้ ไปเล่นกับเพื่อนๆไป นี่เธอมาเล่นกับเราได้ไหมไม่เอาฉันอยากไปเล่นกลุ่มนู้น เล่นกันไป สำหรับละครเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวจะมาต่อภาคสองนะคะใครอยากดูภาคสองนะคะก็ แบบว่า พิมพ์มาว่าอยากดูตอนที่สองหรือจะพิมพ์แค่เลขสองก็ได้ค่ะถ้าใครอยากดูมากๆก็พิมพ์มาเยอะๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะหนูจะเป็นคนดีแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราต้องเป็นเด็กดีนะคะจะได้เป็นที่รักของทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย